Sport of the Day กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น แฟนบอลใจหายธีราทรลั่นไม่เล่นชิงแชมป์เอเชียแต่ยังไม่เลิกทีมชาติ หลังจากช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ยุติความฝันในการผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้าย เมื่อต้องตกรอบคัดเลือกรอบ 2 แม้ว่านัดสุดท้ายจะเอาชนะสิงคโปร์ได้ 3-1 จนมีแต้มและผลต่างประตูได้เสียเท่ากับทีมชาติจีน แต่พ่ายที่ Head to Head ล่าสุดอุ้มธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยได้ออกมาเปิดเผยถึงอนาคตการเล่นทีมชาติว่าคงต้องปรึกษาภรรยาก่อนว่าจะเลิกเล่นหรือไม่ เนื่องจากอายุเยอะแล้ว อีกทั้งคงยังไม่มีทัวร์นาเมนต์ให้เล่นแล้ว ส่วนอาเซียนคัพคงไม่เล่นแน่นอน ขณะที่เอเชียนคัพรอบคัดเลือกก็ยังอีกนาน ถึงเวลานั้นคงมีนักเตะใหม่ๆขึ้นมาทดแทนได้ ส่วนตัวไม่เคยปฏิเสธทีมชาติอยู่แล้ว พยายามรักษาสภาพร่างกายมาโดยตลอด ก็เป็นตัวเลือกให้ทีมชาติละกัน ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นตัวหลัก ต้องหลีกทางให้กับน้องๆ ยืนยันว่ายังไม่ประกาศเลิกเล่นทีมชาติในเวลานี้ ธีราทรกล่าวปิดท้าย เทน ฮากได้ไปต่อ แมนยูเล็ง 3 หัวหอกดัง ล่าแชมป์ซีซั่นใหม่ เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ ดวงยังแข็งหลังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไฟเขียวให้คุมทีมต่อในฤดูกาลหน้า พร้อมเล็ง 3 หัวหอกดัง ผนึกกำลังลามูดฮอยลุน กองหน้าชาวเดนมาร์ก มาถล่มตะข่าย ล่าแชมป์ซีซั่น 2024-2025 ทั้งนี้จากกระแสข่าวดังกล่าวทำให้มีรายงานว่าทีมดังจากโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีม หลังตอนนี้มีเพียงลามูดฮอยลุนที่เป็นกองหน้าแท้ๆคนเดียว ไม่นับมาคัตแรชฟอร์ดที่ขยับไปยืนทางซ้าย รวมถึงปล่อยอองโตนี่มาซิยาลกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่หมดสัญญาไป ซึ่งตอนนี้พวกเขาเล็ง 3 กองหน้าอย่างโยชัวเยกซี ดาวยิงคนเก่งของโบโลญญา นอกจากนี้ยังมีอีวานโทนี่หัวหอกคนสำคัญของเบรนท์ฟอร์ด และโจนาธานเดวิดดาวยิงลีดที่อยู่ในลีดที่ต้องการดึงตัวมาร่วมทีม บัวขาวคัมแบ็กสังเวียน K1 World Max 2024 บู๊นักชกจีนกรกฎานี้ กลับมาอีกครั้งสำหรับบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกชาวไทยเจ้าของแชมป์ K1 ที่ตัดสินใจจะหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในรายการ K1 World Max 2024 World Championship Tournament 2024 ที่กรุงโตเกียวในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ โดยศึกชิงแชมป์กำปั้นนี้บัวขาวมีคิวขึ้นดวลหมัดกับโอหยางเฟิงแชมป์โลกจากประเทศจีน ซึ่งการแข่งขันรอบสุดท้ายจะแข่งขันในกติกาคิกบ็อกซิ่งจนได้แชมป์นั่นหมายความว่าแชมป์ K1 World Max คนใหม่จะต้องชนะรวด 3 ไฟต์ติดต่อกัน ทั้งนี้การกลับมาของตำนาน K1 อย่างบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกไทยที่ต่อย K1 มวยรอบถึง 7 ครั้ง โดยเคยเป็นอดีตแชมป์ K1 World Max ปี 2004 และ 2006 รวมทั้งรองแชมป์ K1 World Max ปี 2005 และ 2014 และถือเป็นการคืนสังเวียนชก World Max รายการใหญ่เป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปีของบัวขาว นับจากการแพ้คะแนนแอนนี่ซาวเออร์จากเนเธอร์แลนด์ในรอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2552 โดยถ้าหากบัวขาวคว้าแชมป์ K1 World Max 2024 มาครองได้ จะกลายเป็นนักคิกบ็อกซิ่งคนแรกที่คว้าแชมป์ได้ถึง 3 สมัยทันที